สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันเสมอมานะคะ แล้วสำหรับทุกท่านที่เขียนคอมเมนต์ดีๆนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยเนาะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวท่านและครูบาอาจารย์ของเราขออนุญาตเปิดดวงนะคะ ให้ผู้ที่มาพบเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จเจอแต่สิ่งที่ดีๆเนาะ ว้าวไพ่ใบแรกก็ขึ้นมา The Wheel of Fortune แล้วนะคะ วงล้อแห่งโชคชะตานะคะพรหมลิขิตนะ วันนี้เรามีหัวข้อคอนเทนต์นะคะว่า ในสายตาของผู้ที่รู้จักพบเห็นคุณน่ะ คือคุณเก่งคุณแน่นะคะ ไพ่8เหรียญ ขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังเนาะ แล้วก็ไพ่3คทา เป็นคนเก่ง คนขยัน คนมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานมาหากิน ไม่ว่าคิดจะทำอะไร หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มันไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ สำหรับตัวตนของคุณน่ะ ที่คุณคิดจะทำอะไรอ่ะ คุณจะมีแผนการเสมอ จะมีการรอคอยนะคะ รอคอยความสำเร็จนะ รอคอยสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณมีความคิดที่จะทำโปรเจกต์อะไร หรือว่าคิดที่จะทำผลงานใดๆขึ้นมาก็แล้วแต่นะ คุณจะใช้แบบว่ายังไงคะ ความสามารถ บางคนบางท่านที่เข้ามารับฟังรับชมเนี่ยมีความสามารถเฉพาะตัวนะคะ คือมีความรอบรู้ รอบแบบในตัวตนของคุณน่ะหลายด้านเลย สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกัน 4คทาเนี่ยเป็นการที่คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นทำจริง แล้วก็เป็นคนที่มีคนสุขุม บางครั้งทำอะไรโดยไม่เปิดเผยให้ใครได้รับทราบรับรู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ แต่ถ้าคนที่เขาได้รู้จักได้พบเจอคุณน่ะ เขาก็ทึ่งในความเก่งความสามารถของคุณนะคะ เพราะว่านะแบบในบุคคลคนเดียวน่ะสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง หรือบางครั้งคุณไม่ได้เปิดเผยไม่ได้โอ้อวดให้ใครได้รับทราบรับรู้หรอก แต่คุณน่ะเป็นคนที่ทำจริงนะคะ ทำอะไรก็มุ่งมั่นให้มันประสบความสำเร็จอยู่เสมอนะ แล้วก็ส่วนใหญ่คุณก็จะรอคอยแล้วคุณก็จะได้รับความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนะคะ หยิบจับอะไรก็มันคือเป็นคนที่แบบยังไงคะ ช้าๆน่ะ ทำอะไรช้าๆ แต่ก็ ประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่ฉลาดเก่งนะคะ เนี่ย ไพ่ก็อ่านมาได้เป็นเรื่องราวเลย คือคุณเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็ด้วยความสามารถล้วนๆของคุณเองเนาะ เรียนรู้ง่าย เป็นคนที่ความจำดีนะคะ บางท่านบางคนน่ะ อาจจะแบบว่าชอบช่วยเหลือคนนะคะ เป็นคนมีความสามารถมีทักษะในการใช้วาจาคือสื่อทำให้คนแบบว่าผู้ใดที่เขามีทุกข์เขามาปรึกษาคุณน่ะ คุณก็สามารถปลดเปลื้องความทุกข์ของคนที่เขาเข้ามาคุยกับคุณได้ทำความสบายใจให้กับคนรอบข้างนะคะ ไม่มีพิษมีภัยนะคะ เป็นคนเก่ง คนฉลาด หัวดี ความจำดีนะคะ ชอบศึกษาหาความรู้ The Magician เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนที่เก่งรอบรู้ รอบความสามารถเลยเนาะ ไพ่มีอะไรจะบอกอีกคะ คนเขาถึงทึ่งในตัวตนของคุณน่ะ สามดาบ อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะมีความเสียใจ มีความโดนหักหลังนะคะ แต่ไพ่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมานะ มันเป็นแบบว่าอาจจะเป็นวงล้อแห่งโชคชะตา เพราะข้างบนเป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ มันไม่ได้มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ คุณประสบสามดาบ ถ้าเกี่ยวกับด้านความรักก็คืออาจจะอกหักผิดหวังความรักนะคะ เสียใจ แต่คุณก็เป็นคนที่ เหมือนยังไงคะ ไม่ได้ว่าเอามาเก็บมาเป็นความทุกข์อะไรมากมายอะนะคะ อันนี้ถ้าเกี่ยวกับด้านความรักเนาะ หรือบางท่านบางคนอาจจะอยู่ในสถานะที่ไม่ได้เกี่ยวกับความรัก แต่อาจจะโดนคนหักหลังทั้งที่คุณทำงานทุ่มเทนะคะ มันเป็นไพ่ใบหมายเลข8กับหมายเลข10 8เหรียญ10คทานะคะ คือคุณทำงานหนักนะ อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวรับผิดชอบ เป็นผู้นำครอบครัว หรือทำงานสร้างก่อร่างสร้างตัวตั้งแต่เด็กๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อปัญหา อาจจะมีอุปสรรคที่ทำแบบให้คุณแบบเหนื่อยล้า แบบเหน็ดเหนื่อยหัวใจนะคะ เพลียเบื่อ แต่คุณก็ไม่ย่อท้ออุปสรรคนั้นคุณก็ยังแบกคือแบกภาระนะคะ ยอมเหนื่อยคนเดียวเพื่อให้ครอบครัวสบายก็ได้เนาะ อันนี้ในกรณีที่ท่านเป็นแบบว่าหัวหน้าครอบครัวนะคะ ไพ่หมายเลข3นะคะ อัศวินถือถ้วย เนี่ย จากการที่คุณเหนื่อย คุณบุก ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาโถมโจมตีคุณนะคะ ตอนนี้ คุณก็รอนะคะ รอเลข3เลข3ตรงกันเลย3คทา นะคะ กับอัศวินถือถ้วยหมายเลข3ตรงกัน ไพ่สื่อว่า คุณอะ แล้วก็มีไพ่3ดาบ ลืมดูไปนะคะ3ดาบหมายเลข3ขึ้นมา3ใบ3 3 3จริงๆแล้วหมายเลข3นี่ เปรียบเสมือนเป็นไพ่ Angel Number นะคะ คือแบบเป็นเบอร์ของนางฟ้านะคะ ที่จะสื่อว่า มันไม่มีความบังเอิญ ความอกหักผิดหวังเสียใจไม่ว่าทุกกรณีนะคะ อาจจะด้านความรักหรือด้านการงานหรือด้านคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะคะ คุณก็ ปล่อยผ่านทุกอย่าง คุณก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำความดีนะคะ ต่อไปนี้คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆ มีคนยื่นถ้วย ถ้วยนี่ เกี่ยวกับด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะ มันก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณนะ อาจจะมีคนมายื่นโอกาสข้อเสนอดีๆให้คุณก็ได้ หรือถ้าบางท่านคนที่เคยรองานใหม่รอโปรเจกต์ใหม่ อาจจะมี แบบไปสอบแล้วก็ผ่านแล้วก็จะได้โอกาสใหม่ๆก็ได้นะคะ เนี่ย จากอัศวินกลายเป็นราชินีถ้วย เห็นไหม แล้วก็ประสบความสำเร็จ คุณดูสิคะ เลข4เลข4เลข3เลข3มันเป็นอะไรที่ น่าอัศจรรย์ใจแสดงว่า นะ คุณจะประสบความสำเร็จจากอัศวินกลายเป็น จากอัศวินเป็นควีนน่ะ คุณคิดดูก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ถือถ้วย แสดงว่าความรู้สึก ที่ต่างๆที่มันถาโถมเข้ามา มันจะทำให้คุณเหนื่อยคุณหนักที่ผ่านมาน่ะ3ดาบเลยนะ มันผ่านไปแล้วคุณต่อไปเนี้ยนะคะ คุณจะได้รับความสุขประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะมีแบบอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของคุณน่ะดีขึ้น คือไม่เหนื่อยไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ The World ว้าว เนี่ยเป็นเพราะความสามารถความเก่งของคุณล้วนๆเลยที่คุณ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะคะ ที่มันถาโถมเข้ามาเนาะ หรือตอนนี้คุณอาจจะได้ไปเปิดหูเปิดตาได้ไปท่องเที่ยวนะคะ ไม่ได้แบบว่า คือไม่ปิดกั้นตัวเองเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ปล่อยตัวให้เป็นอิสระ ปล่อยใจให้เป็นอิสระนะคะ ถึงจะมีงานเยอะเหนื่อยหนักที่ผ่านมา แต่คุณก็หาโอกาสไปพักผ่อนนะคะ หรือบางท่านอาจจะไม่ได้ว่าเกี่ยวกับพักผ่อนเดินทาง แต่มันอาจจะเกี่ยวกับ ด้านจิตใจความรู้สึกนึกคิดของคุณก็ได้ คุณอาจจะแบบว่า จากเครียดเนี่ยเครียดหนัก นะในการทำงานหรือว่าเครียดจากความรู้สึกนึกคิดที่ต่างๆที่ผ่านมาน่ะนะคะ มันค่อยๆคลี่คลายไปในสิ่งที่ดีนะคะเป็นอิสระ แล้วก็มีความสุขขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะดูไพ่อีกสำรับหนึ่งเนาะ และต่อไปไพ่จะมีอะไรจะบอกจะเตือนไหมคะว่าจะมีสิ่งใดเข้ามา อัศวินถือคทา บางท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะอาจจะเป็นคนที่ ดูอายุรูปร่างหน้าตาอายุยังน้อย หรือ ขอโทษค่ะเราสื่อหมายถึงว่า อาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ดูลักษณะเหมือนเด็กนะคะหน้าอ่อนเยาว์ก็เป็นได้เนาะหรือบางท่านที่เข้ามารับฟังรับชมเป็นเด็กแต่ความคิดเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่เกินตัวคือมีความรับผิดชอบเนี่ยสิ่งต่างๆตั้งแต่เด็กเนี่ยเห็นไหม เป็นพัดมันก็เลยทำให้คุณแบบว่าเหนื่อยนะคะอาจจะเป็นคนที่ สู้ช่วยเหลือตัวเองสู้ชีวิตตัวเองมาตั้งแต่เด็กนะคะมันก็เลยทำให้คุณโตกว่า ผู้อื่นโตเกินวัยอ่ะ คุณไพ่ The World ขึ้นมาซ้อนกันทั้งสองสำรับนะคะเนี่ย The World นี่มันเป็นไพ่ที่แบบเหมือน The Sun นะคะมีความสุขสมหวังประสบความสำเร็จทุกด้านผู้หญิงคนนี้ถือคทาสองมือนะคะเหมือนยืนอยู่วงล้อแห่งช่อมะกอกนะคะเนี่ยมีความสุขนะคะไม่ได้ทุกข์ สีหน้า ไม่มีความทุกข์ใดๆเลย5คทาเพราะสิ่งที่คุณทำมานะคะ ที่เคยแบบรอคอยคนที่ คิดไม่ดีที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับคุณน่ะนะคะ ทุกกรณีเลย เนี่ย เขาก็ อาจจะแบบว่าปรับตัวเข้ามาหาคุณกลายเป็นอัศวินถือเหรียญคือแบบอาจจะ อยากให้คุณให้อภัยก็ได้นะ เพราะว่า ได้มารู้จักตัวตนของคุณแล้วนะคะ ผู้คนเขาก็ทึ่งว่า มันไม่มีใครเหมือนคุณน่ะที่สามารถ ปรับตัวปรับอารมณ์ปรับใจตัวเองได้เก่งนะคะทั้งที่เจอเหตุการณ์มากมายเข้ามาถาโถมแต่ไม่มีสิ่งใด หรืออุปสรรคใดๆสามารถทลายทำให้คุณแบบว่า เปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณหรือว่าทำให้คุณเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยบางคนบางท่านอาจจะเจอบุคคลที่เข้ามาทดสอบนะคะคือเขาเป็นคนไม่ดีเขาก็อยากให้คุณเป็นคนไม่ดีตามเขาอะ แต่พอได้มารู้จักลึก รู้จักนึกคิดรู้จักคุณนานๆนะคะได้พูดได้คุยกับคุณคบกับคุณแล้วเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนดีจริงๆนะคะไม่ได้มีความเสแสร้ง ใดๆชอบช่วยเหลือคน นะคะเขาก็เลย เปลี่ยนตัวเองอะเปลี่ยนใจอะจากเคยคิดแกล้งคุณทะเลาะเบาะแว้งกลายเป็นแบบอยากขอโอกาสอยากมอบสิ่งดีๆให้คุณ8คทาเนี่ยอยากไปต่อไปต่อก็คือแบบว่า มอบสิ่งดีๆให้คุณน่ะคือไม่สิ่งที่เคยทำไม่ดีเขาก็อาจอยากสำนึกผิด นะคะ มันเป็นไพ่ที่ขึ้นมาแบบว่า สวยนะคะสวยสดงดงามนะคือเขาอาจจะกลับตัวกลับใจก็ได้นะเพราะว่าคนรอบข้างที่เขาได้มารู้จัก คุณแล้วอ่ะ เขาก็คิดว่าคุณไม่ได้เสแสร้งคุณเป็นคนที่ดีจริงๆแล้วไพ่นางฟ้านะคะ ปิดท้ายนะคะว่านางฟ้า จะให้พร ใดๆกับท่านที่มารับฟังรับชมคะ หรือว่าเตือนสิ่งใดขอให้ไพ่ช่วยบอก นางฟ้าบอกใช่ ประมาณ1อาทิตย์ ประสบความสำเร็จว้าวถ้าบุคคลใดท่านใดที่นึก สิ่งใดนะคะไพ่บอกว่าในสิ่งที่ดีงามนะคะไพ่บอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะภายใน1อาทิตย์ มันก็แล้วแต่กรณีท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะก็ขอให้ เปิดใจรับสิ่งดีๆนี้ไปนะคะ เนาะเนี่ยไพ่ขึ้นมาสวยมากไพ่บอกว่าใช่ถ้าคุณอยากได้อะไรในสิ่งที่ดีนะคะไม่ผิดศีลผิดธรรมหรืออธิษฐานอะไรไว้คุณจะประสบความสำเร็จนะคะประมาณภายใน1อาทิตย์เนี่ย นะคะเนี่ยก็ขอให้เกิดขึ้นจริงนะคะ เนาะเป็นไพ่ที่สวยมาก ถ้าเราพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วหวังว่าเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชมเนี่ย มีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบเจอคนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี การงานที่ดีแล้วก็ มีโชคลาภเงินทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านทุกคนนะคะ ไว้เจอกัน ในวิดีโอ วันถัดไปชุดต่อไปนะคะขอบพระคุณอย่างมากเลย รักนะคะบ๊ายบาย